งวดก่อนเราให้ สามเก้าเจ็ด ผลออก เจ็ดศูนย์สามเก้า แปลว่าโครงสร้างที่เราวิเคราะห์ยังทำงานอยู่ วันนี้ผมจะพาเจาะทุกหลักแบบละเอียด หาความสัมพันธ์ของตัวเลขที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น และตอนท้ายผมจะสรุปให้ชัดๆ ทั้ง สอง ตัวและ สาม ตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทาง หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮง ปังปัง รวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
งวดที่แล้วคนหมุนเกือบแม่นเนาะให้สามเก้าเจ็ดนะครับมันขาดเลขศูนย์ไปตัวเดียวนะครับมันออกเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับนะนี่นะครับสามเก้าเจ็ดสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel อ่ะงวดที่แล้วคนหมุนเกือบแม่นเนาะให้สามเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับอ่าเรามาตามกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดนี้ตรงกับวันที่สองกุมภาพันธ์หกเก้านะครับเรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับรอสอนอก็คือร้อยสิบหน่วยเด่นบนทุกหลักนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับอันนี้คือสีของเลขในอดีตนะครับอ่าเลขที่ออกคือสีแดงนะครับหลักร้อยสีชมพูหลักสิบสีน้ำเงินหลักหน่วยนะครับอ่าส่วนสีดำคือเลขไม่ออกงวดปัจจุบันให้ดูด้านล่างนะครับมันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับทั้งสิบตัวนะครับมันมี สามหมื่น กว่าสูตรนะครับผมดูคะแนนการชนมาให้นะครับ อ่ะถ้าทุกคนสังเกต นะครับ ซ้ายขวาจะมาคู่โต๊ดนะครับอย่างงวดที่แล้วเลขศูนย์อยู่ซ้ายมือนะครับเลขศูนย์สีแดงเข้าหลักร้อยนะครับ เลขเก้าสีน้ำเงินเข้าหลักหน่วยนะครับและขวามือเลขสามสีชมพูเข้าหลักสิบนะครับมันออกศูนย์ สาม เก้าในงวดนี้ก็เช่นเคยนะครับเลขสิบตัวก็แบ่งครึ่งกันนะครับ ทางซ้ายห้าตัว สาม ห้า แปด เก้า หกนะครับ นำไปจับคู่กับขวามือสอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์นะครับจับเป็นคู่โต๊ดสามตัวในงวดที่แล้วผมก็เน้นขวามือเนาะหนึ่ง สอง สาม มันมาหนึ่งตัวนะครับเลขสามฉะนั้นในงวดนี้หนึ่ง สี่ ศูนย์น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัว อาจจะเป็นเลขสี่หลักสิบก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตจากสีนะครับสีอดีตด้านบนนะครับเลขสามสีชมพูนะครับสองงวดแล้วนะครับเลขสามมันออกสาม เก้า สองงวดแล้ว นะครับฉะนั้นเลขสี่น่าจะอยู่หลักสิบนะครับ สิบบนนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายน่าจะเป็น ไม่หลักร้อยก็หลักหน่วยนะครับ ลองจับคู่โต๊ดกันดูนะครับ แล้วก็นำสูตรตัวเองมาเทียบดูนะครับ ต่อไปเด่นร้อยสิบ มาต่อกับเด่นร้อยสิบเป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกห้าตัวซ้ายมือนะครับแปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับหากจะเน้นก็ให้เน้นสามตัวแรกนะครับแปด เจ็ด หนึ่งนะครับดูอดีตด้านบน เลขสีแดงเลขศูนย์ เลขสีชมพูเลขสามนะครับนี่คือเลขที่เข้านะครับ ในอดีตนะครับจะปรากฏสองสีส่วนเลขสีดำอีกแปดตัวคือเลขที่ไม่ออกนะครับมาดูซ้ายมือศูนย์ สาม เก้านะครับศูนย์ สาม เก้า ร้อยสิบก็คือศูนย์กับสามนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกห้าตัวขวามือแปด ห้า เจ็ด สอง สี่นะครับ ถ้าหากจะเน้นก็ให้เน้นสามตัวเจ็ด สอง สี่นะครับอันนี้คือเลขเด่นร้อยหน่วยนะครับดูอดีตด้านบนเลขสีแดง กับเลขสีน้ำเงินนะครับเลขศูนย์กับเลขเก้านะครับมันออกศูนย์ สาม เก้านะครับมันอยู่ขวามือฉะนั้นในห้าตัวนี้น่าจะเดินต่อนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวพิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุดนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้เลือกซ้ายมือนะครับเจ็ดตัว ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หกนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับเลขสีแดงเลขศูนย์อยู่ซ้ายมือนะครับ มันออกศูนย์ สาม เก้านะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือสอง หก ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสามสีชมพูนะครับอยู่ขวามือเลขที่ออกสามเก้านะครับ พิจารณากันเองนะครับโอ้เลขสามมา มาสามงวดแล้วนะครับเลขสามหลักสิบมาสามงวดแล้วนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกเจ็ดตัวขวามือเก้า ห้า แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หกนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีน้ำเงิน ดูอดีตด้านบนนะครับขวามือนะครับเลขเก้านะครับ มาออกศูนย์ สาม เก้าเนาะ พิจารณากันเองนะครับต่อไปสิบหน่วย มาต่อกับสิบหน่วยใบแรกนะครับ สูตรเดียวนะครับเด่นเจ็ดตัวนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับส่วนมากก็เข้าเนาะ โอ้อันนี้ปีหกเก้าแล้วเลยเดินข้ามมา ปีกว่าๆแล้วนะครับ อ่ะเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ อ่ะงวดที่แล้วเข้าเลขเก้านะครับหลักหน่วยเลขศูนย์ไปหลักร้อยไม่นับนะครับ ถูกหน่วยนะครับมันออกศูนย์ สาม เก้าอ่าเลขเด่นงวดนี้นะครับ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ พิจารณากันเองนะครับนำไปชนกับใบที่สองนะครับ ซึ่งเป็นใบต่อไปนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยใบที่สองนะครับ สามหมื่นกว่าสูตร เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ อ่ะงวดที่แล้วผมเลือกขวามือเนาะก็มาสองตัวนะครับเลขสามกับเลขเก้านะครับตัวชนมาเลขเก้านะครับมันออกสามเก้าดูซ้ายมือนะครับเลขเดียวสามเก้า อ่าในงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเลือกขวามือแปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับ อ่าเมื่อนำสูตรแรกมาเทียบชนนะครับมันชนแปด สองและเจ็ดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเพราะว่าดูจากอดีตมันเดินชิดขวานะครับงวดล่าสุดเลขเก้านะครับอ่าเลขสาม งวดก่อนนั้นเลขสามนะครับออกสามเก้า อ่านี่ก็สาม มันออกสามสองนี่เลขศูนย์มันออกศูนย์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มชิดมาทางขวาสี่งวดติดแล้วนะครับ ฉะนั้นน่าจะเน้นได้เนาะนี่เลขเจ็ดนะครับน่าจะเน้นเลขเจ็ดนี่ถ้าทุกคนคิดเหมือนผมก็ให้เน้นเลขเจ็ดนะครับ ให้รองสองกับแปดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อ่าต่อไปแต้มรวมสามตัว อ้าวมาต่อกับแต้มรวมสามตัวบนนะครับสูตรรวมแต้มนะครับแต้มเด่นแต้มชน ให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หก สาม แปดนะครับดูอดีตเลขสีแดงด้านบนนะครับเลขสอง มันอยู่ขวามือนะครับ ออกศูนย์ สาม เก้าบวกกันนะครับได้สิบสองแต้มรวมก็คือสอง อ่าต่อไปแต้มรวมร้อยสิบ มาต่อกับแต้มรวมร้อยสิบนะครับสูตรรวมแต้มนะครับ แต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับ สาม เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ถ้าดูอดีตด้านบนเลขสีแดงเห็นไหมครับ อ่างวดล่าสุดเลขสามอยู่ขวามือนะครับ มันออกศูนย์ สาม เก้าเนาะศูนย์กับสามบวกกันก็ได้สามนะครับ เห็นไหมครับงวดล่าไอ้สามงวดล่าสุดนะครับดูสามงวดล่าสุดดูขึ้นด้านบนนะครับเลขสีแดงตรงดิ่งเลยนะครับตัวที่เก้าฉะนั้นงวดนี้น่าจะเลขหนึ่งเนาะ อะไรที่รวมกันได้หนึ่งร้อยกับสิบนะครับบวกกัน ได้หนึ่งคืออะไรนะครับ ศูนย์ หนึ่งอ่าศูนย์กับหนึ่งบวกกันก็ได้หนึ่งประมาณนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นอ่าต่อไปแต้มรวมร้อยหน่วย มาต่อกับแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับสูตรรวมแต้มแต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือกขวามือนะครับแปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับเลือกเจ็ดตัวดูอดีตด้านบนนะครับ เลขเก้าสีแดงนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก ศูนย์ เก้า สามโอ้ศูนย์ สาม เก้านะครับร้อยหน่วยก็ศูนย์บวกเก้านะครับก็ได้เก้าอันนี้คือแต้มรวม ต่อไปแต้มรวมสิบหน่วย มาต่อกับแต้มรวมสิบหน่วยนะครับสูตรรวมแต้มแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกเจ็ดตัวขวามือสาม หนึ่ง ห้า หก แปด สี่ สองนะครับ ดูอดีตด้านบนเลขสีอ่าเลขสีแดงนะครับเลขสองอยู่ขวามือ มันออกสาม เก้านะครับรวมกันก็ได้สิบสองแต้มรวมก็คือสอง ต่อไปสรุปสามตัวตรง มาต่อกับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนาสองกุมภาหกเก้านะครับ เลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับฟังดูก่อนเนาะแล้วค่อยเลือกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด หก หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด อ่า หก เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ต่อด้วย แปด สอง ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สอง หก แปด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ผมชอบเลขเจ็ดนะครับผมชอบเลขเจ็ด หรือจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดก็ไม่รู้นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ต่อไปสรุปสองตัวบน มาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาสองกุมภาหกเก้านะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ก็เยอะสำหรับบางคนนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบสามชุดนะครับ ถ้ามันเยอะคุณก็เลือกเอาสักชุดนะครับ เรารู้เท่ากันนะครับ รู้ว่าไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ได้แก่ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ใครฟังไม่ทันกดหยุดนะครับ แตะตรงหน้าจอนะครับแล้ววิดีโอมันก็จะหยุดนะครับ คุณก็จดเอาแคปเอานะครับ แตะซ้ำวิดีโอก็จะเล่นต่อนะครับพิจารณากันเองเด้อ ต่อไปหลักพันนะครับหรือสิบล่างนะครับอันเดียวกัน มาต่อกับหลักพันหรือสิบล่างอันเดียวกันนะครับพันกับสิบล่างอันเดียวกัน เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือกขวามือเจ็ดตัวสาม เจ็ด สอง หนึ่ง แปด หก ห้านะครับ ดูอดีตเลขสีเหลืองนะครับด้านบน เลขเจ็ดนะครับล่าสุดนะครับอยู่ขวามือเลขที่ออกเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับ อ่าเลขเจ็ดคือหลักพันนะครับแทนสีเหลือง ส่วนอีกเก้าตัวเป็นสีดำทั้งหมดนะครับนี่คือเลขที่ไม่ออก และปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดเพราะเลขยังไม่ออกสีจึงยังไม่ปรากฏนะครับ อ่ะต่อไปเด่นล่างนะครับ อ่ามาต่อกับเด่นล่างเด่นล่างก็คือพันร้อยนะครับจะไปหลักพันก็ได้จะไปหลักร้อยก็ได้นะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ อ่าในงวดที่แล้วผมเน้นเจ็ดกับสามเนาะมาเลขเจ็ดนะครับเลขสามก็มาด้วยนะครับมันออกเจ็ดศูนย์ สามเก้านะครับออกเจ็ดศูนย์สามเก้า อ่ะสามตัวมาครบเลย อ่าในงวดนี้ผมจะเลือกสามตัวขวามือนะครับเก้าห้าศูนย์นะครับให้เน้นห้ากับศูนย์นะครับ อ่าเน้นห้ากับศูนย์แต่ผมเลือกสามตัวเก้าห้าศูนย์นะครับ อ่าต่อไปแต้มรวมสองตัวล่าง อ่ามาต่อกับแต้มรวมพันร้อยหรือแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ แต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับ อ่าให้เลือกเจ็ดตัวซ้ายมือศูนย์ สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่าในการเลือกของผมผมก็ดูอดีตนะครับด้านบนเลขสีแดงเลขเจ็ดงวดล่าสุดนะครับอยู่ซ้ายมือดอกเจ็ดศูนย์นะครับบวกกันนะครับก็ได้เจ็ดนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาสองกุมภาหกเก้านะครับงวดที่แล้ว สรุปล่างให้เก้าสามมันมันไปออกบนไอ้สามเก้าเนาะอ่ะในงวดนี้นะครับ ดูเลขสีแดงด้านล่างนะครับรวมทั้งหมดสิบเก้าชุด ได้แก่หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองห้า สองเก้า สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า หกศูนย์ หกห้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ผมเน้นห้ากับศูนย์นะครับ คุณก็เลือกเอานะครับคู่ไหนที่ติดห้าติดศูนย์ ยกตัวอย่างนี่ หนึ่งศูนย์ก็ติดศูนย์ หนึ่งห้าก็ติดห้านะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับใครมีสูตรของตัวเองมีเลขเด็ดเลขนางที่แม่นๆนะครับ ก็ลองนำมาเทียบกันดู แล้วก็เลือกตัดสินใจกันเองนะครับผมให้เป็นแนวทางตัดสินใจเท่านั้นผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ